สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 10 ธันวาคม 2567 นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน เรามาดูวันที่ 9 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนช่วงนี้นะคะ ทุกคนขาลาวสามัคคีหลุดติดต่อกัน 3 วันแล้วนะคะ ทุกคนเวลาหลุดหนักมากพี่น้องพักเมื่อยก่อนเด้อค่ะเสาตามก่อนหรือจะตามเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ทุกท่านมาดูค่ะทุกคนจะให้เด่น 8 และ 7 นะคะ มา 9 1 6 2 9หลุดเบิดพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้ห้อยเลข 2 ห้อยเลขตั้งแต่หลุดมานะคะ ทุกคนห้อยเลขประจำวันมาทุกวันเนาะพี่น้องหลุดมา3มือเลขเด่นประจำวันเข้าสู่มือพี่น้องหลุด3มือแล้วนะคะหลุดอีหลีวาพี่น้องค่ะบอกเขาเลยนะคะ ทุกคนเอาถ้าอยากลุ้นต่อวันที่ 10 ก็ลุ้นได้ ถ้าอยากพักผ่อนก็พักผ่อนได้เดี๋ยวพี่น้องใจก็อยากให้พักผ่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพิ่นหลุดมาหลายมือแล้วนะคะ ทุกคนเวลาเพิ่นหลุดเพิ่นก็หลุดยาวเด้อพี่น้องเวลาเพิ่นเข่าเพิ่นก็เข่ายาวนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 10 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่ 1 และ 5 นะคะ FC ขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเขามีหลุดคือกันทุกมือผู้ใดบ่มักบ่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคน 1 ค่ะ 19 12 16 18 5 ค่ะ FC ขา 51 59 53 56 คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ 5115 นะคะ ทุกคน คู่ที่ชอบ 1 คู่มือนี้ใจมัก 1881 นะคะ ทุกคน ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้ พี่น้องบ่มักผ่านได้เด้อค่ะ ทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อชอบเนาะค่ะ บางคู่ก็ได้จับให้ บางคู่ก็ไม่ได้จับให้เนาะค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33 3กับ8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นวันนี้อยู่ที่1และ5เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น13 31 18 81ค่ะทุกคน5ค่ะ53 35 58 85 13 31ใจบ่ได้จับให้นะคะ58 85ใจกับบ่ได้จับให้ก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องส่วน19 12 16 59 56ก็แล้วแต่ความชอบใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ใครชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยเนาะพี่น้องให้ไปแล้วก็กลับน้ำนะคะทุกคนเวลาหลุดมา จะไม่ได้เสียดายนะคะทุกคนก็อย่าตามเยอะนะคะทุกคนพอสมควรพอหอมปากหอมคอพอได้ลุ้นนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับวันที่10ธันวาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมั่นๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ